จับข้างล่าง
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ยกยกไว้แล้วค่อยค่อยวางลง
อ่ากล้วยใหญ่ครับเพิ่นสิตัดแล้วครับมาเบิ่งกันครับบาดนี้เอ้า คนเดียวเนี่ยเอาบ่อยู่แท้ๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ อ่ะนี่ละวิธีการตัด
จับข้างล่างก่อนยกยกชะลอไอ้ยก
แต่เบิ่งเด้อคนเดียวจับสิอยู่บ่
ประคองไว้หน่อยข้างล่างล่างสุดเป็นเออ
เออ
เออนั่น เอาแต่ข้างล่างก็ได้ข้างบนเดี๋ยวค่อยจับเอามือมือมือสองข้าง
อ่ะ อ่าตัดกล้วยครับคุณผู้ชม กล้วยใหญ่ครับโอ้สุดยอดเลย มันเป็นมาหลายเครือแล้วบ่ครับเนี่ยหลายสุดแล้วบ่โอ้นั่นนั่นเห็นบ่นั่นน่ะผมมาแล้วเสียวอยู่ หนักเอาบ่อยู่เลยเห็นบ่
เอาถือจับทีหลังนี่ออกก่อน
อือหือประมาณจะกิโลเลยนี่
พูดหลายอยู่
หืม
ฮักเติบอยู่
บ่
สิบห้าสิบใกล้อยู่แล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชมครับ อ่าที่โทษคุณผู้ชม เอาละครับบานนี้เพิ่นกะสิแบกขึ้นเอาแบกขึ้นบ่ผู้เดียวเจ้าล่องมึงเอาโซ่นี่เด้อ เอาเอาเอาถือไว้ก่อนถือไว้ถือไว้ถือไว้
กี่หวีเนี่ย
ถือถือไว้ก่อนเด้อเดี๋ยว เดี๋ยว
ทำไมไม่ตั้งอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ย